สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 มาดูกันว่ากุมภาพันธ์นี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องดีๆเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมีให้เลือก3 choice นะคะ choice ที่1นะ ก็คือชินโนสุเกะนี่เองนะคะ <laughs> choice ที่1คือชินโนสุเกะนะเดี๋ยวขอ ใส่ใจให้เขาหน่อยนะโอเค ชินโนสุเกะนะ choice ที่1นะคะ ใช้ที่2นะคะเป็นแบทแมน และ choice ที่3เป็นน้องผมฟ้าผมเขียวคนนี้นะคะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิค่ะตั้งใจอธิษฐานขอให้ช่วยบอกทีนะคะว่าสิ่งดีๆข่าวดีเรื่องดีๆเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะจากนั้นค่อยๆลืมตานะโอเคเดี๋ยวเรามาทำสมาธิกันก่อนนะคะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตานะลืมตา <laughs> ลืมตาพร้อมกับหลับตา <laughs> หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตานะหายใจเข้าลึกๆรู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สัก3ลมหายใจเนาะหายใจเข้าลึกๆรู้สึกสดชื่น
รักแม่ครับ
หายใจเข้า <laughs> ขอบคุณครับ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแม่ขอดูดวงก่อนนะอันตัวไปติง
หาความสมาธิฟู
โอเค เดี๋ยวตามไปกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนโอเค กลับมานะอ่ะตั้งสติกันใหม่ ขอก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
มีความ มีความสมา
โอเคอยากจะโชว์ด้วยอ่ะ
มีความสมาธิฟู
<laughs> ไปกินข้าวก่อนนะครับขอบคุณมากครับลูกขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่เข้าใจนะครับอ่ะโอเคอ่ะ เรามาตั้งจิตสมาธิกันใหม่นะคะ <laughs> เรียวมาเรียวมาเรียวนะอ่ะ1 2และ3นะหายใจเข้าลึกๆรู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ จดจ่ออยู่ที่หว่างคิ้วนะคะเพ่งกระแสจิตมานะขอให้ช่วยบอกทีว่าสิ่งดีๆข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะขอบคุณครับ
รักแม่ครับ หาความสมา
ไม่เอาแล้วลูกขอบคุณมากครับไปกินข้าวก่อนอุ้ย ขอบคุณมากครับที่เข้าใจนะครับไปกินข้าวก่อนโอเคขอบคุณมากครับ
มีความสมา
อ่ะเลือกกันเลยกันใครที่รู้สึกว่าสมาธิไม่ค่อยตั้งมั่นเท่าไหร่กดพอสไปก่อนได้เลยนะคะอ่ะโอเคเลือกกันเลยดีกว่ามี3กองด้วยกันนะ1 2และ 3นะคะ
มีความสมาธิ
โอเค ขอบคุณค่ะ แม่ขออ่านก่อนลูกโอเคอ่ะ ใครที่สับสนนะฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยเนาะใครที่เด็ดเดี่ยวกองเดียวได้นะมาดูกันว่า ข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะเริ่มกันจากชินโนสุเกะกองที่1กันก่อนเลยนะคะโอเค
ที่ความสมาธิฟูฟ้า
ขอบคุณครับขอโทษทีนะลูกนะแม่ขออนุญาตนะครับ
จะ อยากพาด้วยอ่ะ
เข้าใจขอไปกินข้าวให้เสร็จก่อนได้ไหมครับขอบคุณนะครับ โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้าใจนะครับเจ็บใช่ไหมเดินชนนะลูกนะโอเคไม่เป็นไรอมเพียงหายละอ่ะโอโอ
ฉัน
โอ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 เคอ่ะเชิญครับ
ที่ความสมาธิฟูฟ้า
พอแล้วลูก ไปกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนขอบคุณมากครับ <laughs> วันนี้คลิปยาวนิดนึงนะยังไม่ได้สาระในเรื่องของการอ่านไพ่เลยนะอ่ะโอเค นะอ่ะ กองที่1นะมาดูกันว่าข่าวดีสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะกองที่1นะคะเดี๋ยวหยิบ3ใบเนาะอ่ะมาดูกันค่ะว่าข่าวดีสิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณใบที่1มาค่ะ ใบที่2มาค่ะว้าว Six of Cups และใบสุดท้ายค่ะโอเค Ace of Swords นะต้องบอกเลยนะคะกุมภาพันธ์ 2567 นี้มีโอกาสว่าคุณจะได้รับข่าวดีสิ่งที่รอคอยจะปรากฏ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินกุมภาพันธ์นี้สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเป็นไปดังหวังมีโอกาสจะสมหวังดังใจปรารถนามีโอกาสว่าชีวิตของคุณจะได้รับสิ่งที่รอคอย ในเรื่องของการงานหากรอคอยงานอยู่หางานอยู่มีโอกาสได้งานในเรื่องของการงานที่รอคอยตำแหน่งรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับมีโอกาสได้รับในกุมภาพันธ์ ในเรื่องของธุรกิจหากรอลูกค้ารอโอกาสทางการงานเข้ามาต้องบอกเลยคุณจะได้รับมันในเรื่องของการเงินหากรอนะการช่วยเหลือนะในเรื่องของการเงินหรือรอโอกาสทางการเงินรอเงินเข้ารอเงินถุงรอเงินถังต้องบอกเลยกุมภาพันธ์นี้คุณจะได้รับมัน ส่วนในเรื่องของความรักคุณรอคอยใครอยู่นะแอบชอบใครแอบรักใครหรือความสถานะไม่ชัดเจนรอสถานะอยู่หรือรอคอยคนเก่าๆให้หวนคืนกลับมาต้องบอกเลยว่ากุมภาพันธ์นี้ได้รับสิ่งที่รอคอย ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะโอ้โห สุดยอดเลยจริงๆนะอ่ะสุดยอดเลยจริงๆต่อมาค่ะกองที่2กันบ้างเนาะนะกองที่2ก็คือแบทแมนนั่นเองนะคะมาดูกันว่า ข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะแบทแมนนะอ่ะมาดูกันค่ะว่าข่าวดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเดี๋ยวหยิบ3ใบนะคะมาดูกันค่ะว่าข่าวดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะขอดูพลังงานหน่อยสิ ว้าว ใบแรกก็เสน่ห์มาโด่งดังโอ้ยผู้มีอำนาจและใบสุดท้ายค่ะอุ๊ย เฮ้ยรู้ไว้เลยว่ากุมภาพันธ์ 2567 นี้คุณจะได้รับข่าวดี กุมภาพันธ์ 2567 นี้ขอแสดงความยินดีด้วยคุณจะได้รับข่าวดีได้รับโอกาสดีๆได้รับสารดีๆ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้ <laughs> มีโอกาสนะว่าคุณจะได้รับข่าวดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆอะไรบางสิ่งบางอย่างนะมีโอกาสว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานหากคุณรองานรอเรียกอยู่มีโอกาสเหลือเกินว่าการงานของคุณนะอาจจะมีคนเรียกนะเรียกสัมภาษณ์เรียกเข้าทำงานเป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโปรโมทให้กับคุณนะถ้าเป็นเรื่องธุรกิจนะสิ่งที่คุณรอคอยลูกค้าลูกหาอะไรต่างๆมีโอกาสว่าเขาจะติดต่อกลับมามีโอกาสว่า หากคุณยื่นใบสมัครยื่นอะไรยื่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการงานธุรกิจของคุณไว้เนี่ยนะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินหากคุณยื่นเรื่องอาจจะกู้ยืมนะขอหยิบขอยืมขอลงทุนหรืออะไรต่างๆมีโอกาสว่าคุณจะได้รับข่าวดีในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 หากเป็นในเรื่องของ การเรียนก็มีโอกาสว่าจะตอบรับนะหรือว่าถ้าเกิดใครยื่นวีซ่ายื่นอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางมีโอกาสว่าคุณจะได้รับมันมีโอกาสว่าวีซ่าการเดินทางอะไรต่างๆจะผ่านนะสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณยื่นเรื่องไปหรืออะไรที่พันผูกพันเนี่ยคุณไว้มีโอกาสว่าคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักต้องบอกเลยนะโสดอยู่นะมีโอกาสจะมีคนเข้ามาจีบแต่ระวังนิดนึงเสน่ห์ของคุณจะรุนแรงและออร่าแรงมากนะฮอตมากๆในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาจีบด้วยเป็นไปได้เช่นเดียวกันเลือกให้ดี ถ้าสถานะไม่ชัดเจนนะรอคอยความชัดเจนอยู่รอคอยสถานะอยู่หรืองอนกันอยู่นะอยากจะหวนคืนกลับมาอยากจะให้ความสัมพันธ์ดีต้องบอกเลยว่า กุมภาพันธ์นี้มีโอกาสว่าจะได้ข่าวดีอาจจะได้เลื่อนค่ะอาจจะมีการประกาศสถานะมีโอกาสที่เขาจะเปิดตัวคบกับคุณเป็นแฟนมีโอกาสที่อาจจะมีคนมาอาจจะมีการติดต่อกันถ้าเกิดว่างอนกันอยู่แล้วไม่ได้ติดต่อกันห่างหายกันไปต้องบอกเลยกุมภาพันธ์ 2567 นี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมีการสื่อสารดีๆที่จะทำให้คุณสดชื่นหัวใจแน่นอน สรุปอีกทีต้องบอกเลยกุมภาพันธ์ 2567 นี้มีข่าวดีมีสารดีได้รับข่าวดีทั้งการงานการเงินความรักคุณจะได้รับข่าวดีที่จะทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกสดชื่นหัวใจอย่างแน่นอน ใครและคุณนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ โอเคโอเคมาถึงกองสุดท้ายกันบ้างแล้วนะคะกองสุดท้ายกองสุดท้ายกองสุดท้ายนะคะมาดูกันว่า ข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในกุมภาพันธ์ 2567 นะคนที่เลือกกองนี้อะมาดูกันเลยดีกว่าว่าข่าวดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะอะขอดูพลังงานหน่อยนะ3ใบนะจ๊ะ3ใบนะจ๊ะขอดูพลังงานหน่อยซิข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณใบที่1มาค่ะ ว้าวใบที่2มาค่ะว้าวและใบสุดท้ายมาค่ะว้าว โอ้ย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 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกเลยว่ากุมภาพันธ์นี้คุณจะมีชีวิตที่โดดเด่นและมีออร่ามีราศีนะมีเสน่ห์ดีมีโอกาสว่างานปังเงินก็เยอะแยะมั่งคั่งความรักก็โด่งดังเด็ดดวงและสมหวัง กุมภาพันธ์นี้มีโอกาสเหลือเกินคุณจะฮอตมากมีเสน่ห์มากจะมีคนมาเข้า แถวเข้าคิวรอจีบนะทั้งในเรื่องของความรักทั้งในเรื่องของการงานทั้งในเรื่องของธุรกิจนะมีคนเข้าแถวเข้าคิวรอจีบรอเข้าหาคุณหรืออยากจะร่วมงานเนี่ยคุณเป็นไปได้ มีโอกาสการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินจะไหลกองทองจะไหลมาลูกค้าจะเข้าไม่ขาดต่อคิวต่อแถวกันยาวเป็นหางว่าว ต้องบอกว่ากุมภาพันธ์นี้เป็นช่วงเวลาขาขึ้นของชีวิตคุณ ชีวิตจะสุขกายสบายใจเงินจะหาง่ายมากเงินไหลกองทองไหลมาเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายความสำเร็จมาได้ง่ายมากๆเป็นนาทีทองของชีวิตเป็นจังหวะชีวิตขาขึ้นของคุณเลย หยิบจับอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จการงานมีโอกาสจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองถ้าเกิดหางานอยู่จะมีมากกว่าหนึ่งที่ที่จะเข้ามาติดต่อคุณถ้าเกิดทำงานอยู่แล้วนะจะมีแต่คนอยากเข้าหานะมีโอกาสว่าจะได้เงินเพิ่มด้วยนะหรืออาจจะได้เพิ่มเงินเดือนได้เงินพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างถ้าทำธุรกิจลูกค้าเยอะมากๆจ้ะ การเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาจะมีโอกาสที่อาจจะทำงานเพิ่มนะหรือสร้างรายได้เพิ่มนะจากอาชีพเสริมเป็นไปได้เช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยทำบัตรคิวไว้รอเลยเพราะจะมีคนเข้ามาจีบมากกว่าหนึ่งคน ถ้าโสดอยู่สถานะไม่ชัดเจนหรือแม้กระทั่งมีคนอยู่แล้วนะมีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วก็ต้องบอกเลยช่วงนี้ออร่าราศีโดดเด่นใครเห็นเป็นต้องรัก ใครแล้วก็นายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาบ๊ายบายได้ครับ บ๊ายบายได้แล้วเสร็จแล้ว
บาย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 